Myself themselves.
Now start at unit 63. Myself, yourself, themselves, etc. ก็คือว่าด้วยตัวของเราเอง ด้วยตัวของคุณเอง
Myself, yourself, themselves.
ด้วยตัวของพวกเขาเอง Help yourself ก็คือช่วยตัวของคุณนะ He's looking at himself เขากำลังมองดูตัวของเขา They are enjoying themselves พวกเขากำลังสนุกสนานด้วยตัวของพวกเขาเอง อันนี้ก็จำ self เนี่ยให้เยอะๆ I, he, she, you, we, they ก็เป็น
Self self.
me ก็เป็น him ก็เป็น her ก็เป็น you ก็เป็น us ก็เป็น them ถ้าเป็น object แต่ว่าถ้าเป็น self self นี่ก็เป็น
เซลคืออะไร
self ก็คือ
เติมเอาเซลมาต่อท้ายคำ
self เขาเรียก suffix นะ self นะ self ตัวนี้เขาเรียก suffix
ปัจจัยเหรอ
ปัจจัยก็คล้ายตัดทิศที่ต่อหลังนะเอาไปต่อหลัง
แต่ที่เป็นพวก VES อ่ะ
VS นั้นก็แปลงก็ให้เป็นพหุวจนะไงพหุวจนะ VES นะ
VES
ถ้า self
ก็เติม S ตามหลังให้นะมั้ง
SELF ถ้าเป็น SELF อันนี้ก็เป็นเอกวจนะ
S
ถ้าเป็นเปลี่ยนไปเป็น LVES ก็เป็นพหุวจนะ ก็ดูอันนี้
ครับ อ๋อครับ อย่าเดี๋ยวตอนมารับเอากาแฟมาด้วยนะโยมพี่ ตอนมารับกลับก็กาแฟอ่ะต่อ
อันนี้ก็เป็น self เป็น myself เป็น himself เป็น herself เป็น yourself เป็น yourselves เป็น ourselves เป็น
Yourself yourself
themselves อันนี้ก็
เซลล์นี่ว่าขายของ
self self himself herself
self sell มีตัว F ด้วยนะ
yourself yourselves
ไอเซลขายของมีตัว F ไหมมีตัว L ใช่ไหม
ourselves
ฮะเซลขายของตัว A ใช่ไหม
themselves self ตัวนั้นก็ไม่ต้องมีอะไร
เป็นตัว A ใช่ไหมเซลขายของเนี่ยเป็นตัว A ใช่ไหม
myself นะ myself
เซลที่แปลว่านักขายของนี่เป็นไง
เซลขายนะ
เซลแมนคนละเซลใช่ไหมอันนั้นเป็นตัว
เซลแมน
A ใช่ไหม S A L L ใช่ไหม
อันนี้ก็ self selves selves นะ ก็คือ myself himself
เขาก็เข้าใจอยู่
herself
myself ก็
yourself
myself หมายถึงเอกพจน์
yourselves ourselves themselves นะเข้าใจถ้า self lf นี่ก็เป็นเอกพจน์ ถ้า lves ก็เป็นพหูพจน์นะ อันนี้ต้องจำให้ได้อันนี้
แต่ว่า myself นี่มันคงไม่มีคำพหูพจน์มั้ง
myself อันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะ ไม่ค่อยเห็น
มันมีแต่คำระบุเอกพจน์
นะ myself ถ้าพวกเราหลายคนนี่
ไม่เคยไม่เห็นนะ
ก็เป็น ourselves แทนนะ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะพวกเราหลายคนนี่
ก็เป็น ourselves แทนไงพวกเราหลายคนนะ ถ้าเป็น myself เอกวจนะ I look at myself in the mirror.
Ourselves ออกเสียงไงเนี่ย ves ตามหลังเนี่ย ไอเซลตัวนั้นยังไม่ออกยังกระฟองเลยเนี่ย
Selves selves นะ
เซลฝึก
selves ไปเอาสุมะ s s เอาไว้
แม่ตัว v อ่ะตัว v มันต้องเป็นเหมือนฟอฟันใช่ไหม
selves
ฟอฟันฟอฝา
selves
self
selves ไปเอามันออกยากสามชั้นออกซื่อไปเลยนะ yourselves ourselves
ฟังฝรั่งมันพูด
themselves นะ
มันออกสระไม่หมด
yourselves อันนี้ก็ มาดูตัวอย่างตัวอย่างก็คือ
themselves
I look at myself in the mirror. Mirror นี่แปลว่าอะไร
แปลว่ากระจก
ฉันมองดูตัวของฉันในกระจก He cut himself with a knife ก็คือว่าหล่อนเขาตัด เขาทำมีดบาดเขาเองนะ
MIRR
เขาทำมีดบาดตัวเขาเอง She fell off her bike but she didn't hurt herself นี่แปลว่าอะไร
equals himself อะไร
ประโยคที่ไปอ่านไปเมื่อกี้ She fell off her bike but she didn't hurt herself.
เขาตกรถ เฟลตัวนี้ตกวะเนี่ยตกเลย
อ่า
เขาตกรถของเขารถจักรยานนะของเขา
อ่า หล่อน
แต่เขา ไม่เจ็บปวดแต่ตัวของเขาเองไม่เจ็บปวด
หล่อนตกรถจักรยาน แต่ว่าหล่อนไม่ได้รับบาดเจ็บ ด้วยตัวของหล่อนนะ
ตัวหล่อนไม่ได้รับบาดเจ็บ
herself ตัวหล่อนไม่ได้รับบาดเจ็บ แต่หล่อน
ถ้าแปลเป็นไทยก็คงจะแปลอย่างนี้นะมั้ง
ไม่ได้รับบาดเจ็บ ตัวเขาเองไม่ได้รับบาดเจ็บ Please help yourselves one person ช่วยตัวของคุณเองนะ กรุณาช่วยตัวของคุณเอง
กรุณาช่วยตัวเอง
Please help yourselves.
เขาก็บอกอยู่ one person
กรุณาช่วยตัวของคุณนะ กรุณาช่วยตัวของพวกคุณ Two or more people.
พวกคุณช่วยกันเองนะ
We has a good holiday.
Two or more
We enjoy ourselves. ก็คือว่าพวกเรา มี วันหยุดที่ดีๆ พวกเราก็ enjoy ด้วยตัวของพวกเราเอง They had a nice time.
We ตัวนี้ทำไมเขาใช้เป็นอดีตนะ We has a good holiday.
We had a good holiday. อันนี้มันก็เป็น perfect หรือเป็น simple เนี่ย
อันนี้
We had a good holiday.
มันเป็นอดีต เป็น had เป็น ไม่ใช่ perfect
ไม่ใช่ perfect นะ
ไม่ใช่ perfect เพราะเป็น had เป็นอดีต
เป็น had เป็นอดีต เป็น
past simple ธรรมดา
past simple ธรรมดา
แต่ว่าทำไมมันถึงใช้ had แค่นั้นแหละ เพราะว่ามันไม่มีตัวเวลาระบุ
มันเ
ว่ามันเป็นเรื่องอดีต
ป็น holiday holiday ก็คือวันหยุดของคุณที่ล่วงมาเนี่ย We enjoy
Holiday หมายถึง วันหยุดในอดีตเหรอ หรือยังไง
วันหยุดในอดีตนะ เสาร์ที่แล้วเนี่ย We enjoy ก็เป็น past อยู่ We enjoy ourselves.
We enjoy
They has a nice time.
ourselves.
พวกเขามี เวลาที่ดีๆ
They had a nice time.
They enjoy themselves. พวกเขาก็สนุกสนานด้วยตัวของพวกเขาเอง
พวกเขามีเวลาที่ดี
Compare
พวกเขาโชคดี แปลอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย A nice time พวกเขาโชคดี
ทีนี้
พวกเขาได้สนุกสนานกัน
compare ก็เปรียบเทียบ me him them
They enjoy.
etc. She is looking at him. Different people. ตัว me him them ใช้ในกรณี different people. You never talk to me ก็คือว่าคุณ
อันนี้ แตกต่างกันนะ ความแตกต่างกัน
แต่ว่าถ้า self นี่จะ the same person ก็คือคนเดียวกัน อันนี้ you never talk to me ก็คุณไม่ได้พูดกับฉัน <coughs> I didn't play for them ฉัน ไม่ได้เล่นกับพวกเขา I'm sorry did I hurt you? ฉันขอโทษฉัน ทำให้คุณบาดเจ็บหรือเปล่า ถ้าเป็น myself himself themselves he is looking at himself the same person ก็คือว่าเป็นคนคนเดียวกัน Sometimes I talk to myself. They paid for themselves. Paid ก็คือพวกเขาจ่าย ด้วยตัวของพวกเขาเอง Be careful ระวัง Don't hurt yourself อย่าให้ตัวคุณเองได้รับบาดเจ็บ By myself by yourselves etc. alone ก็คือด้วยตัวของฉันเองด้วยตัวของคุณเอง alone ก็คือเอกวจนะ
Alone โดดเดี่ยว สิ่งเดียว
I went on holiday by myself.
คนเดียว
I went alone ก็คือฉันไปคนเดียว Was she with friends? No, she was by herself. หล่อนอยู่กับเพื่อนหรือ ไม่ใช่หล่อนอยู่ตัวคนเดียว
Was she with friends?
Each other
No, she was by
แต่ละ
herself.
แต่ละ
Herself.
Kate and Helen are good friends.
Each, each,
They know each other.
each, each other, other.
They know each other well. กันและกันนะอัญญมัญญา เกตและเฮเลนก็เป็นเพื่อนที่ดี พวกเขาก็รู้จักกันและกันดี
อันนี้มาใช้ร่วมกัน
Kate knows Helen. Helen knows Kate. เกตก็รู้จักเฮเลน เฮเลนก็รู้จักเกต Paul and I live near each other. He lives near me. I live near him. พอลและฉันอยู่ใกล้ๆกัน เขาก็อยู่ใกล้ฉัน ฉันก็อยู่ใกล้เขา Compare each other and selves คือเปรียบเทียบระหว่าง each other นะ กันและกันและด้วยตัวเองทั้งหลายเนี่ย <coughs> Tim and Sue. Tim and Sue look at each other. He look at her. She look at him. ทิมแล้วก็สุจ้องมองดูกันและกัน each other กันและกัน
Tim
Tim
look at us each.
and Sue. Tim and Sue look at themselves ก็คือทิมแล้วก็สุมองดูตัวของพวกเขาเอง He look at himself. She looks at herself. ก็คือว่าต่างฝ่ายต่างก็มองดูตัวของพวกเขาเอง
อันนี้ look at นี่มันช่องสองหรือช่องสามเนี่ย
Look at ก็ช่องสาม
ช่องสามช่องสามเป็นอะไรอ่ะเป็น tense อะไรเนี่ย
Look อันนี้มันเป็นอันนี้เหรอ look มันเป็นช่องสองช่องสามมันมี ed ใช่ไหม
ed บางทีอยู่ช่องสองก็มีช่องสามก็มี
นี่ช่องสองช่องสาม
ถ้าเป็นช่องสองก็เป็นอดีตก็มี
อันนี้ช่องสองก็เป็น past tense เนี่ยนะเป็น past tense ธรรมดา
มองกันแล้ว
past simple tense ถ้าช่องสามก็
Look at each other.
นะอันนี้ก็ exercises
เอายังฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ไหนตัวไหน
ทิมซูยังไม่ใช่เหรอ
ทิมซูอันนี้อันนี้ไปแล้วใช่ไหม
ยัง
Tim and Sue look at themselves. He look at himself. She look
อันนี้กล่าวถึง
at herself นะ
ตัวเองที่
หล่อนก็มองดูหล่อนเขาก็มองดูเขาหล่อนก็
ไม่เกี่ยวกัน
เขาก็คือมองดู
ต่างคนต่างทำ
เขาเองนะถ้ามองดูกันและกัน each other ถ้ามองดู themselves ก็จะเป็นมองดูของใครของมันนะอันนี้ก็คือ the same person.
Tim and Sue look at us themselves.
The same person.
กับ different person
ต่างมองอะไร
ทั้ง อันนี้ก็มองดูตัวของพวกเขาเองเนี่ย himself มองดูตัวเขาเอง she ก็ herself ก็มองดูตัวของหล่อนเอง
เอามารวมกันเฉยๆ
อันนี้ก็เป็น ถ้าเป็น the same person ถ้า each other ก็จะเป็น different people different person After unit 64 is Gates cameras my brother's car etc. ก็คือว่ากล้องของเกตแล้วก็ รถของ น้องชายของฉัน <coughs> เป็นต้น อันนี้ให้สังเกต S กับ S ที่เราเรียนมาในสามีสัมพันธะที่ my her his อันนั้นที่เราเรียนมา
อันนี้แหละเอสสามีสัมพันธะ
แต่ S ตัวนี้มันจะมีคอมมาเห็นไหมคอมมา ก็จะให้รู้ว่าตัวนี้ ไม่ใช่ตัวสามีสัมพันธะแต่ว่าเป็น ตัว ไม่ใช่สามีสัมพันธะในลักษณะนั้น
มันเป็นตัวของตัวขยายมาอีกทีหนึ่ง
อันนี้เป็นสามีสัมพันธะอีกลักษณะหนึ่ง มีคอมมาอยู่ นะ
สามีสัมพันธะขยายสามีสัมพันธะ
สามีสัมพันธะ <coughs> ลักษณะหนึ่งไม่ใช่กิริยานะไม่ใช่กิริยา เราไปเห็น คอมมา s ตัวนี้เราก็จะดูว่า มัน เป็นเหมือนกิริยาเป็น is
เอตัวนี้ก็เหมือนกับลงวิพัฒน์ไป
มันก็เป็นสามีสัมพันธะอีกลักษณะหนึ่งนะ <coughs> เกสกมลาเฮอกมลาก็คือ her นั่นแหละ แต่เขามาใช้เกส w s ต่อท้ายแล้วก็มี คอมมาข้างบนนะ
ตัวนี้แหละมันใช้รูปประโยคที่ต่างจากเนี่ย
คอมมาข้างบน
ดูไปข้างล่างเลย
My master cars the manager's office his or her office manager แปลว่าอะไร
แปลว่าผู้จัดการ
We normally use S for people ก็คือว่า
Manager
พวกเราโดยส่วนมากก็ใช้ S สำหรับ คนนะสำหรับคน
ถ้าพูด ถ้าออกเสียงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะเนี่ย
ออกเสียงก็ไม่ต่าง
ต้องเขียนถึงจะรู้ว่ามันเป็นอะไร
I stay at my sister's house not the house of my sister ก็คือว่าฉันอยู่ที่
Manager
บ้านของน้องสาวของฉัน not the house of my sister Have you met Mr. Black's wife?
ดูตัวนี้ดูนี้ตัวนี้ก่อน Not เห็นไหม not the house of my sister นี่แหละข้อแตกต่าง
Not the house of my sister.
เขาไม่ใช้ว่าอย่างใน unit 61 ใช่ไหม มันจะมีรูปประโยคคล้ายๆ คือ house มันจะมี of my sister ใช่ไหมสามีสันทะคู่กับ my ใช่ไหม
Of my ก็มี
มันก็ มีหน้า
of my ก็มี
61 ใช่ไหม ทำไม
Of my
เราจะเลือกใช้แบบไหน หรือว่า
of my sister.
ถ้าเป็นสถานที่ก็จะเน้นมาที่สามีสันทะแบบมี s เหรอ
ไม่ใช้แพ้ประชาชนประชาชน อันนี้ใช้ s สำหรับ people นะสำหรับคนนะ for people เห็นไหม
สำหรับคน
For people I stay at my sister house.
อยู่ unit 61 มันก็เกี่ยวกับคนก็มีแบบนี้พวกที่มา
Unit 61มันก็ลักษณะนั่นแหละ แต่ว่ามัน without noun เป็นส่วนมาก อันนี้ใช้ในลักษณะ have noun นะ have noun
แม่กลุ่ม C6 unit 61 ใช่ไหม A friend, a friend of mine เงี้ย a friend of mine, a friend of his อย่างเงี้ย some friends of your
A friend of his,
มัน ก็
some friend of yours นี่ใช้ได้
มันเป็นข้อแตกต่างกันยังไงในการใช้
แต่ตรงนี้ตัว unit 61เนี่ยเขามุ่งให้ใช้ให้ถูก อย่าไปใช้เป็นตัว object อย่าไปใช้เป็น me อย่าไปใช้เป็น him อย่าไปใช้เป็น you ต้องใช้เป็น my เป็น his เป็น yours แต่ว่าใน unit ที่ 64 มุ่งถึง for people สำหรับบุคคลแล้วก็ใช้ s s ตัวนั้นแสดงความเป็นสามีสัมพันธาในลักษณะที่มีเจ้าของคือมีนามกำกับมาด้วย แต่ไม่ใช้ the house of my sister เพราะว่ามันยาวพอมันยาวเขาก็จะใช้ให้มันสั้นๆ ให้มันกระทัดรัดลงไปทุกอย่างทุกภาษาก็จะมีไฮบริดก็คือมีการย่อมีการ mix มีการผสม อันนี้ก็มีการย่อ ถ้า the house of my sister ยาวไปก็ my sister's house ก็เข้าใจเติม s เข้ามาตัวเดียว Have you met Mr. Black's wife? Not the wife of Mr. Black. ก็คือว่าคุณได้พบภรรยาของ Mr. Black หรือเปล่า Are you going to James' party? คุณได้ไปงานปาร์ตี้ของเจมส์หรือเปล่า Paul is a man's name. Paula is a woman's name. Paul นั่นก็เป็นชื่อของผู้ชาย Paula ก็ เป็นชื่อของผู้หญิง You can use s without a noun after it ก็คือใช้ในลักษณะปราศจากนามก็ได้ Sophia's hair is longer than Grace Grace hair
มันก็เป็นการเปรียบเทียบถึงไม่ใช้
อันนี้ก็ใช้ without a noun after it ก็ใช้ปราศจากนามก็ได้ อันนี้ก็ Sophia hair ก็คือผมของโซเฟีย
มันกล่าวมาแล้วไงไม่จำเป็นต้องใช้
ผมของโซเฟีย เวลาใช้หลังก็แค่มี s ตัวเดียวก็รู้ความเป็นข้างหน้า ทั้งหมดเลย hair ก็ s ตัวเดียวก็
ก็ความหมายก็คือ
คุม hair
Guess hair
ก็ hair Sophia hair is longer than Grace นะ Grace
ผมของโซเฟีย
แต่ถ้าใน unit
ยาวกว่าผมของเกตอย่างเงี้ยความหมาย
แต่ถ้าใน
ยาวกว่าของเกต
เราของ Grace
แปลสั้นๆมายาวกว่าของเกต ก็หมายถึงผมนั่นเอง
whose ผมนั่นแหละผมมี s Grace hair
Whose umbrella is this?
Whose umbrella is this? It's my mother's umbrella. ร่มเรา
This is my
นี้มันเป็นร่มของใคร
mother.
นะนี้มันเป็นร่มของใคร มันเป็นของแม่ของฉันเอง My master. Where were you last night? I was at Paul's house. เมื่อคืนนี้คืนที่แล้วนี่คุณอยู่ที่ไหน ฉันอยู่ ที่บ้านของพร
I was at Paul.
Friends and friends my house ก็ my friend's house
เพื่อนที่มี s กับเพื่
one friend
อนที่มี s ที่มีคอมมา
อันนี้เป็นเอกวจนะกับพหุวจนะ My friend ถ้ามีคอมมาตัวนี้ ก็คือเป็นเอกวจนะ
My house.
one friend his house or her house เป็นเอกวจนะ We write
สวน
s after
Normally.
พวกเราเขียน s หลังจาก friends student mother etc singular ก็คือเป็นเอกวจนะ My master's car หมายถึง one mother แม่คนเดียว My father's car ก็หมายถึง one father พ่อคนเดียว แต่ว่าถ้าใช้เป็นพหุวจนะก็จะเป็น our house my friend's house คอมมามาอยู่ข้างหลัง s
เราต้องอ่านคอมมาไหมเนี่ย
ไม่ต้องคอมมามันไม่ใช่คอมมาแล้วเนี่ย นะ friends ออกไปเลย friends house นะ
Comma S.
Friends house two or more friends their house เข้ากับ their มี s s อยู่ข้าง s ติดเลย ความหมายก็เป็นพหุวจนะ two or more friends ก็คือเพื่อนสองคนหรือว่ามากกว่าสองคน We write comma after friends students parents etc plural my parents car two parents
My friend's house.
ก็คือว่าพวกเราเขียนคอมมา หลังจาก friends หลังจาก students หลังจาก parents เป็นต้น plural ก็คือเป็นพหุวจนะ my parents car
We drive.
ก็คือว่ารถ
We drive.
ของครอบครัวหลายคนนะครอบครัวของฉัน
หลัง
two parents ก็คือว่าครอบครัวสองครอบครัว ครอบครัวสองครอบครัวนี่นะ
พวกเราเขียน
We use of for thing, place, etc. ก็ใช้ of สำหรับ
หลังคำเลย คือเขียนหลังคำ
ใช้ of สำหรับสิ่งของ สำหรับสถานที่
สำหรับสถานที่
เป็นต้น Look at the roof of that building, not that building roof. ถ้าเป็นสถานที่ก็ไม่นิยม เติม s เท่านั้นนะแต่ใช้เป็น of แทน ดูที่
สถานที่กว้างๆหรือเปล่า
ทั้งสถานที่ทั้งสิ่งของ
ภาพรวมอะภาพรวมของมันหรือเปล่า
ก็จะใช้ of แทน s ก็อย่างบ้านนี่ก็ look at the roof of
อาจจะหมายถึงว่า
that building
มันไม่สามารถแสดงความเป็นเจ้าของจริงๆได้โดยตรงหรือเปล่า
เอออันนั้นก็มีส่วน
เหมือนมือของเราเงี้ย ไม่เหมือนมือของเรา เราเป็นเจ้าของมือจริงๆ
อันนั้นก็ มันไม่มีชีวิตนะคล้ายๆไม่มีชีวิตอ่ะ Thing place มองดูที่ หลังคาของ ตึกนั่น
นี่ประโยคชวนเชิญหรือเปล่าเนี่ย Look at the roof. Look at the roof of that building.
Look at the roof. เอาเจริญพร
มาแล้ว มาแล้ว เอกพจน์
มาเร็วนะ We use of for thing, place, etc. Look at the roof of that building. Not that building roof. We didn't see the beginning of the film. Not the film's beginning. พวกเรา ไม่ ได้เห็นตอนต้น ของหนัง Not the film beginning. What's the name of this village? อะไรเป็นชื่อของ village นี้ นะของ ชนบทนี้
ชื่อของหมู่บ้านนี้
ของหมู่บ้านนี้นะ This village. Do you know the cause of the problem?
หมู่บ้านนี้ชื่ออะไร
คุณรู้จักสาเหตุของปัญหาหรือเปล่า
โค
You can sit in the back of the car. คุณ สามารถนั่งข้างหลังของรถ Madrid is the capital of Spain.
Can sit
เมือง มาดริดนี้ก็เป็นเมืองหลวงของสเปน of
Capital.
that building, of the film, of this village, of the problem, of the car, of Spain.
อันนี้ก็ อยากดูรู้รายละเอียดก็มา your etc unit 61 whose unit 61 s his gate etc appendix 4.5 exercise ก็ ง่ายทั้งนั้นเริ่มง่ายแล้วง่ายแล้วก็ ต้องขยันท่องขยันทวนขยันดู ก็จะประสบความสำเร็จในที่สุด